หลังตั้งแต่มี ไอ้นิสิตนักศึกษา ถึงขั้นมัธยม เดี๋ยวนี้ล่ำฮอดเด็กน้อยประถมแล้วล่ะได้ร่วมลุกขึ้นมาเที่ยวนี้เนาะ
เราเห็นพลังของคนรุ่นใหม่เห็นพลังของความไม่ยอมจำนน
อยากปฏิรูปตั้งแต่ ในชุมชนเลยครับไม่ใช่แค่ระดับประเทศ
พี่น้องรุ่นเก่าๆคนรุ่นเก่า รุ่นลุงรุ่นหยังนี่ มันเป็นตะเงึดมันเงึดว่าเอ้าลูกหลานมันขึ้นได้จังได ทั้งทั้งที่สิ่งที่ลูกหลานเว้าเนี่ยเฮาพยายามบ่เว้าถึงแต่เฮาก็อยากไปสู่บนบนเดียวกันกับเพิ่นนั่นแหละบ่หารซ้ำเพิ่น
คุณไม่เคยตอบถูกเลยว่าคุณจะแก้อย่างนี้อย่างนี้
หมดเวลาแล้วที่ท่านจะใช้วาทกรรมหลอกลวงโกหกอะไรให้ประชาชนเขาเชื่อแล้วเขาต้องสยบยอมความเงียบการนิ่งไม่ได้หมายความว่าประเทศชาติสงบสุขแต่มันหมายถึงความกลัวในใจของประชาชนมากกว่า
ห้ามเฮาเว้าถึงห้ามเฮาแนมเห็นมันปิดปากปากกึกหูหนวกตาบอดไปหมดมันก็ทำให้เฮาบ่ฮู้แจ้งเห็นจริงว่าอ๋อสิ่งที่เฮาเดือดร้อนสิ่งที่บ่พาประเทศพัฒนาทำให้ชีวิตเฮา ลำบาก พี่น้องคนทุกข์คนยากเขาลำบากนี่มันเกิดจากไผหรือมันเกิดจากอีหยัง มันแนมบ่เห็นแต่พอเด็กน้อยเว้าปั๊บ ผู้เฒ่านี่สิกระจ่างแล้วอ๋อ มันเป็นย้อนตัวนี้ตัว มากดทับเฮามันเป็นย้อนอันนี้ตัว มันไม่จังซี่คันเฮาเอาตัวม้างตัวนี้ออกได้ มันสิทำให้เห็นว่า ประเทศ มันสิก้าวไปทางหน้าให้ทันโลกเขาได้
ตอนนี้นะครับกระบวนการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยคือตอนนี้ผมมองไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหลักนะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็เกิดกับความคับแค้นใจความไม่พอใจในการทำงานของพลเอกประยุทธ์ เพราะนั้นถ้าจะโทษว่าใครเป็นคนสร้างม็อบนี้ขึ้นมาใครอยู่เบื้องหลังม็อบนี้ทั้งหมด ผมพูดได้เลยผมแล้วผมรู้ด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลังม็อบก็คือพลเอกประยุทธ์ คุณเองนั่นแหละครับ ที่สร้างม็อบนี้ขึ้นมาเพื่อมาทำลายตัวคุณเอง เพราะว่านี่เป็นกระบวนการคนรุ่นใหม่เราไม่ได้เรียกร้องให้ใครมาช่วยเราเราไม่ได้เรียกร้องหาท่อน้ำเลี้ยงแบบแบบนั้นแบบที่นักการเมืองต้องมาหนุนหลังม็อบ เราไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะครับน้องๆเขามีความพร้อมในการจัดกิจกรรมด้วยตัวเอง แล้วก็ การรับบริจาคอะไรก็ดีเนี่ย มันมันทำได้แล้วเราไม่ได้เป็นม็อบจัดตั้งอะไรที่ต้องมีเงินจ่ายค่ารถมาจ่ายค่าหัวคิวเงินมันไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะอะไร
อยากปฏิรูปตั้งแต่ ในชุมชนเลยครับไม่ใช่แค่ระดับประเทศผมเห็นตั้งแต่เด็กการคอร์รัปชัน หลายๆอย่างระบบลูกท่านหลานนายอย่างเงี้ยผมยังคิดเลยว่าผมจบมาผมจะมีงานทำไหมยังยากเลยเพราะว่า ตังเราก็ไม่มี เราอยากเปลี่ยนแปลงโลกตรงนี้แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วก็เลือกตั้งให้ประชาชนเขาได้เลือกดีกว่า เลือกผู้นำไม่ใช่ว่าปล้นมาคือนี่รัฐประหารมา